สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของฟิล์มนะครับ ก็ผมรับเครื่อง S24 มาแล้วนะครับ S24 Ultra ไม่มานะ เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงฟิล์ม S24 ก่อนละกันนะครับ S24 Ultra เนี่ยผมอาจจะใช้ฟิล์มที่ไม่ใช่ของศูนย์ เพราะว่าผมมีฟิล์มอื่นที่สั่งมาแล้วนะ แต่ S24 ผมสั่งมาแค่รุ่นเดียวก็คือ Anti Reflect นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงฟิล์มของศูนย์ก่อนนะ คือ S24 Series ในรอบนี้เขาพูดถึงคุณสมบัติของการป้องกันการสะท้อนแสงบนหน้าจอนะครับ ถ้าเรามองดีๆเนี่ย ตัว Ultra เนาะที่เขารีวิวกันเยอะเนี่ย ก็เขาบอกว่ามีการเคลือบนะครับ ส่วนข้อมูล S24 นี่ผมไม่แน่ใจ คือผมพยายามหาแล้วผมยังไม่เจอเลยนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ แต่เราก็มอง ถ้าเรามองตรงๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเออหน้าจอเนี่ยก็สะอาดดีนะเพราะมันวันแรกใช่ไหมแต่มือถือทุกเครื่องนะ ถ้าคุณไม่ติดฟิล์มกันรอยนะครับ ยังไงอ่ะก็จะมีรอยบนหน้าจอแน่นอน ยังไงก็ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า กระจกเนาะ เวลาเราโดน ผมยกตัวอย่างแค่เศษกระดาษแบบนี้ครับ มาโดนนะครับ โดนแค่มุมเอียงในองศาที่มันสามารถที่จะเกิดแรงเสียดทานหรือเกิดการขูดพื้นผิวได้เนี่ย มันก็จะเป็นรอยแล้วนะครับ ขออนุญาตซูมอินนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ติดฟิล์มนะครับ อย่างน้อยก็เป็นฟิล์มพลาสติก หรือว่าจะเป็นฟิล์มกระจกก็ได้นะครับ แล้วเวลาติดฟิล์มเนี่ย ถ้าแกะกล่องมาปุ๊บ เฮ้ย เราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เรามีแค่แพ็คฟิล์ม เรามีแค่กล่องมือถือ ทำยังไงดี แนะนำนะครับว่าให้หยิบชุดนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในกล่องของ S24 กล่องนี้นะครับ ออกมานะครับ ทำไมต้องเป็นอันนี้ คืออันนี้เนี่ยข้อดีมันจะเป็นกล่องที่เขาจะล็อกมือถือไว้ในกล่อง ซึ่งกล้องจะลงพอดีนะครับ จะไม่สร้างรอยให้กล้องแน่ๆนะก่อนเราใส่เคสเราก็วางแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะแกะกล่องฟิล์มกันนะครับ กล่องฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ให้ดูแนวนอนนะครับแบบนี้ด้านหลังก็นะครับ จะบอกว่ามีทั้งหมด 2 แผ่นนะ แล้วก็มี dust removal sticker microfiber cleaner squeegee squeegee ก็คือไอตัวรีดฟิล์มนะครับ แล้วก็ applicator installation guide แค่นี้นะครับ ซึ่งผมแกะมาแล้วนะ ต้องบอกแกะมาแล้วนะครับ คือในกล่องเนี่ยจะให้ดูนิดนึงนะ จะเป็นแบบที่คั่นๆแบบนี้เยอะมากเลยนะครับ ดึงออกมาได้ไหม ผมขอดึงก่อนนะได้นะครับ ให้ดูข้างในนะ พอเห็นไหมนะครับ แบบนี้นะอ่ะก็ในกล่องแกะออกมาแล้วจะมีของประมาณนี้ อย่างแรกนะครับ คือมีฟิล์มให้ 2 แผ่นนะครับ เป็นแพ็คแยกเลยนะครับ ซึ่งฟิล์ม 2 แผ่นนี้คือฟิล์มที่จะติดบนจอมือถือนะครับ แล้วก็คุณจะเห็นว่าจะมีด้านท้ายที่งอกออกมานะครับ ก็คือเขาจะไว้วางล็อกที่เขาบังคับนะครับ แล้วก็อันนี้คือซองที่เขาใส่ฟิล์มมา โอเคเนาะ โอเค ปิดไปก่อน ต่อมานะครับ ก็จะมีคู่มือ ซึ่งใครที่ไม่มั่นใจในการติดฟิล์มนะครับ สามารถอ่านคู่มือก่อนได้เขาบอกว่าให้ เอาพลาสติกเนี่ยครับมาไว้ด้านล่างนะครับ โดยพลาสติกตัวนี้ก็จะอยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็จะมีกาวนิดนึง ไม่เหนียวต่อเครื่องครับ ก็จะสามารถติดได้เลยนะครับ แล้วก็ วางทับแบบนี้นะถ้าผมดูตามรูปนะ กล้องอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็วางแบบนี้ เนาะ ซึ่งตำแหน่งอ่ะ อันนี้ผมยังไม่แกะนะ ตำแหน่งจะวางลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้ ให้มันตรงรู เนาะ แล้วก็ค่อยๆติดไป อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ตามที่เขาแนะนำมา แต่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจ ต้องบอกว่า C15 ผมติดเองแล้วเสีย ปกติผมติดฟิล์มเองนะ แต่ว่ารอบนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจเนี่ย แนะนำว่าให้ไปติดที่ช็อป แต่ถ้าใครติดฟิล์มเก่งแล้ว ติดเองได้เลยนะครับ เพราะว่าการติดฟิล์มเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องง่ายสำหรับใครทุกคน เนี่ยก็จะมีคู่มือบอกทุกภาษานะครับ แล้วก็ด้านในกล่องก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือ อันนี้นะครับ squeegee นะครับ ตัวรีดฟิล์มนะครับ แล้วก็จะมีผ้านะครับ แล้วก็ น่าจะมีสติกเกอร์ด้วยนะ สติกเกอร์ตัว ดึงฝุ่นนี่ผ้านะครับ cleaner แล้วก็สติกเกอร์ดึงฝุ่นนะครับ ก็คร่าวๆมานี้นะสำหรับ ฟิล์มของ Galaxy S24 เดี๋ยวผมติดแล้วผมจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามัน anti reflect ได้มากขนาดไหนนะ มองจากสายตาภายนอก แล้วก็คุณสมบัติเขาเนี่ย ถ้าเราจับครั้งแรกแล้วลื่นแค่ไหนนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ เวลาติดฟิล์มเนี่ยนะ ผมแนะนำอย่างนี้ทุกคนนะครับ อยากจะให้มีเทปแบบนี้ครับไว้ติดบ้านนะครับ คือเทปขุ่นแบบนี้นะ ทำไมต้องเทปขุ่น คือถ้าเกิดเป็นสติกเกอร์ หรือว่าจะเป็นเทปใสอะครับ เวลาถ้าสมมติว่าเรา แปะลงไปบนหน้าจอแล้วอะมันมีโอกาสทิ้งคราบกาวนะครับ ไม่คราบกาว คราบกาวได้มากกว่านะครับ บนหน้าจอที่เป็นกระจกเงาๆแบบนี้นะ ส่วนตัวผมไม่ว่าจะเป็น Dust Remover ที่เขาแถมมาให้กับในกล่องสไตล์ประมาณนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้ออื่นนะครับ พอใช้ไปแล้วมันทิ้งคราบกาวก็มีนะ เพราะว่ามันเป็นกาวที่เป็นผิว เขาเซ็ตเป็นผิวเงาอะครับ ผิวด้านแบบนี้มันจะปลอดภัยกว่า อันนี้เป็นยี่ห้อ 3M นะครับ ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แค่บอกเฉยๆว่า คือผมใช้ยี่ห้อนี้ค่อนข้างจะบ่อย เพราะว่า ด้วยความที่มันมีผิวด้านนะครับ แล้วตัวนี้ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกเอกสารอะไรพวกนี้ก็โอเคเลยนะ อันนี้มาแชร์ให้ฟังนะครับ เราก็จะแปะแบบนี้ไปก่อนนะ แปะเพื่ออะไรเปลืองเทปไหมเปลือง แต่ว่าเราต้องดึงฝุ่นออกทั้งหมด ถ้าเราไปใช้เรียกว่าสติกเกอร์เล็กๆ แล้วดึงเป็นดวง หรือว่าเราตัดมาสั้นๆนะครับตัดมาแค่ สมมตินะ แค่นี้นะครับ แล้วดึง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  มันทำได้ครับ แต่ว่าคุณมั่นใจใช่ไหมว่าคุณจะดึงออกทั้งหน้าจอพร้อมกันครั้งเดียว ไม่ใช่ว่าดึงนี้ปุ๊บไปเด้งอยู่ตรงนี้ ดึงปุ๊บฝุ่นเด้งอยู่ตรงนี้เพราะฝุ่นมันเบามากเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มติดฟิล์ม รอดไม่รอดเดี๋ยวมารายงานให้ทราบกันนะครับ โอเคครับ เราก็ติดฟิล์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่า การติดตั้งฟิล์มอ่ะมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนะ แล้วผมก็เสียฟิล์มไปแล้ว2แผ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ฟิล์มชุดนี้นะครับ Anti Reflecting Screen Protector Galaxy S24 นะครับ ก็เป็นฟิล์มกันสะท้อนแสงจริงๆอะแหละ นะเพราะเราแปะฟิล์มเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้คือแผ่น2แล้วนะ แผ่นแรกเราทิ้งเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เงินหายไปเร็วมากนะครับ ณ วันแรกนี้ คือตอนแรกเราใจร้อนแหละ ต้องพูดตรงๆนะ การติดฟิล์มห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะครับ เราก็มีการใช้เจ้านี่แปะไปนะครับ ที่ก้นตามที่เขาบอกเลยก็คือติดกาวเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเมื่อติดกาวก็จะแน่นอย่างนี้เนาะ ผมก็เอาชิ้นนี้ครับวางไป ซึ่งเบอร์หนึ่งมันอยู่ข้างใต้แบบนี้นะครับ เราก็เข้าใจว่าเบอร์หนึ่งตอนแรกอะเราก็ไม่ทันไออ่านคู่มืออ่านผ่านๆเนาะแล้วก็ดูรูปแค่รูปต้นๆ อันนี้ต้องบอกว่าเรา error เองนะ ไม่ใช่ว่าเขาผิดนะ แล้วมันจะเป็นแผ่นประกบแบบนี้ครับอยู่ด้านในแล้วก็ฟิล์มก็จะทับแบบนี้เนาะเราเข้าใจว่าเบอร์หนึ่งต้องออกก่อนสิ แล้วเบอร์สองอะเบอร์สองอยู่ไหนล่ะสักครู่นะ เบอร์สองมันคือแผ่นที่ cover อีกทีหนึ่งอ่ะผมทำหายไปไหนไม่รู้อ่ะเบอร์สองอยู่นี้ เบอร์สองอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้เลยครับ เราเข้าใจว่าอ๋อเบอร์หนึ่งอ่ะจะต้องเอาด้านล่างออกก่อน แล้วก็เบอร์สองแปะ คราวนี้ยากละ เบอร์หนึ่งด้านล่างคือแผ่นนี้ออกก่อนยังไงอ่ะในเมื่อมันอยู่ข้างใต้แล้วตรงนี้ด้วยใช่ไหมมันติดกับฐานนี้ด้วยเอ้า ผมก็พยายามแกะสุดท้ายพอพยายามแกะตรงนี้นะมันเสียเลยครับ เพราะว่า ตรงนี้ถ้าแกะก่อนอ่ะมันจะไปติดกับขั้วตรงนี้นะครับ มันอันตรายมากจริงๆอ่ะ ถ้าขนาดนี้เขาจะไม่ทำเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าคุณจะรีดไม่ได้ จุดนี้อันตราย ผมก็ลองคือใจร้อนไงต้องบอกว่าเราผิดเองเราใจร้อนนะครับ ซึ่งวิธีทำคู่มือเขาอะไม่ใช่อย่างนั้นนะคือถึงแม้จะเป็น1กับ2นี้ก็ตามทีเขาแค่จะบอกว่า1คือด้านใน2คือด้านนอก ความหมายคือแค่นั้นนะครับ ตามคู่มือเขาจะบอกเลยนะเดี๋ยวพาดูคู่มือด้วยกันเลยครับ คู่มือดูแค่แผ่นบนนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ ก็คือติดฐานให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดหน้าจอนะครับ ซึ่งผมใช้สกอตเทปเนาะสกอตเทปขุ่นนะครับแบบนี้นะดึงทุกอย่างบนหน้าจอหมดนะครับ แล้วก็ วางลงไปนะครับ สังเกตวางลงไปเขายังไม่ดึงออกนะเขายังมีแผ่นเทาๆอยู่นะ แล้วเขาก็จะดึงท่อนบนออกก่อน สังเกตไหมครับ อันนี้ยังยึดอยู่จับให้แน่นแล้วก็ดึงท่อนบน แล้วเสร็จแล้วค่อยๆรีดลงไป นะครับ พอรีดลงไปปุ๊บเขาจะค่อยๆดึงแผ่นล่างออกอีกทีนึงเห็นไหมที่มีขั้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราอะวิธีการติดที่ถูกต้องอะเราจะต้องแบบนี้ครับ ดึงอันนี้ออกก่อน ดันอันนี้ดันอันนี้ออกไปเลยนะ แล้วก็เอา squeegee นะครับ คือตัวเนี้ย รีดลงไปแบบนี้นะครับ พอรีดไปปุ๊บเรียบร้อย สมมุติว่าเอาสีฟ้าออกแล้ว เราก็ค่อย ดึงขั้วนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆอุ้ยมันปิว ดึงขั้วนี้ขึ้นแล้วค่อยๆรีดลงแบบนี้นะครับ ให้ดูตามคู่มือนะครับ อย่าทำอะไรพลการเด็ดขาดนะ เพราะว่า เนี่ยแหละครับเสียตังค์ฟรีนะครับ แล้วจะบอกว่าฟิล์มชุดนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฟิล์มที่ anti reflect นะครับ แต่มันเนื้อเหมือนพลาสติกมันติดกับคู่มือเนี่ย คือมันเนื้อเหมือนพลาสติกที่เป็นฟิล์มติด 45 อะไรประมาณนี้เลยเนี่ย เป็นพลาสติก PET นะครับ แต่ว่า มันไม่เหมือนกับ ฟิล์มแบรนด์ดังๆที่ในตลาดอ่ะ มันจะเหมือนกับเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นกาวมากกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ผมพยายามจะแก้นะ คือตอนผมติดแผ่นแรกอ่ะ มันมีฟองอากาศอยู่ตรงนี้นิดเดียวคือตรงกลางนี้นะครับ ปรากฏว่า ผมจะดึงฝุ่นออก ทุกคนบอกว่าเฮ้ยติดฟิล์มมันดึงฝุ่นออกได้ใช่ป่ะ ถ้าเป็นฟิล์มพลาสติกธรรมดาเหมือนยี่ห้อดังๆในตลาด ผมเอาเทปดึงไม่ขึ้น ผมก็เลยเอาเล็บดันเรียบร้อยครับหักเลยตรงนี้เนี่ย ตอนนี้คือจุดเริ่มต้นนะหักเลย หักแล้วยังไง หักแล้วก็พังเนี่ย ก็ต้องเริ่มแผ่นสองใหม่นะครับ ก็เลยมาอ่านคู่มือ ปรากฏว่าฟิล์มนี้มันติดแล้วมันแก้ไม่ได้นะ โอกาสแก้นี่ยากมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นพลาสติกแข็ง คือเราแก้ได้แค่เอา squeegee รีดกรณีที่ไม่มี ฝุ่นอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ซัมซุงเขาเขียนในคู่มือด้วยว่า ถ้า มันติดแล้ว เดี๋ยวให้เป็นภาษาไทย อยู่ไหนละ นี่นะครับ ถ้าติดแล้วเนี่ย แล้วมีฟองอากาศนะครับ ก็จะรอยตรงกลางก็จะหายไปเอง ช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณนั้น ก็คือเดี๋ยวมันหายไปเองในเรื่องของรอยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหลังติดแล้วนะ เห็นไหม anti reflect เนาะ เพราะว่ามันเป็นสีเข้ม นี่เข้มกว่ากระจกอีก เพราะฉะนั้นการเป็นแบบนี้ก็คือนั่นแหละครับ มันจะไม่สะท้อน เดี๋ยวผมให้ดูนะ อุ้ย มือถือไม่เป็นรอย แต่ขาตั้งหลุดนะครับ เห็นไหม มันสะท้อนน้อยมาก สะท้อนแค่หลอดไฟจริงๆอ่ะ เนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้างหน้าโต๊ะผมนี่น้อยมากเนี่ยหน้าต่างเข้ามานิดเดียวเห็นไหม น้อย เมื่อเทียบกับมือถือรุ่นอื่นที่ผมเคยรีวิวถ้าสังเกตในคลิปวิดีโอนะ เฮ้ยโอเคมาก ดีจริงนะ ก็วิธีติดก็ขอให้อ่านตามคู่มือนะครับ แล้วค่อยติดด้วยกันนะ ถ้าไม่แน่ใจก็ไปช็อปนะครับ ประมาณนี้ สัมผัสดีไหม ดีมาก เพราะว่ามันผิวแบบ PET อ่ะนะครับ แล้วก็ เปิดจอมาเฮ้ย โอเคอะคือ feel ดีจริงๆนะ ราคาฟิล์มตอนนี้ รู้สึกเขาจะลดราคาอยู่นะจากประมาณ 500 กว่าบาทลดเหลือประมาณ 300 กว่าบาทนะ ใครสนใจตัวนี้ก็ไปที่ช็อป ช็อปไม่มีก็ไปที่เว็บไซต์ samsung.com สั่งเรียบร้อยแล้วก็ให้ช็อปติดให้ก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ happy กับ Galaxy S24 นะ ถ้าคุณใจร้อนคุณก็จะเสียตังค์แบบผมไป 1 แผ่นฟรีๆนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าดูคู่มืออ่านคู่มือให้เข้าใจ ค่อยๆทำถ้าแผ่นแรกมันเสียก็อย่าไปเสียดายครับ เพราะว่าเขาให้เรา2แผ่นละนะ ก็ 300 กว่าบาทไม่ได้แพงอะไรมาก ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย มีอะไรก็มาแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ